สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยินดีตอนรับเขาสู่ซ่องน้องตายสาวราเพื่อก่าเด้อป้าพี่น้องตอนนี้น้องตายอยู่ที่สวนบักพีกักเขือเนอะาะป้าที่โทเกิดมากก็ตังเคยพบเคยเพาะพี่น้องบุเคยเห็นด้ายปานี้จักเถื่อเนาะเห็นแต่แบบเขาจะเก็บแหละบุเคยเห็นแบบบุเคยเห็นแบบเป็นโก๊กแบบนี้นะพี่น้องอันนี้เขาเจาะเอื่นว่าเศรษฐกรอยู่แบบพ่อพียอังนะพี่น้องตะบ้านนี่เอื่นว่าธุรกิจด้วยแหละเนาะนี่ตอนนี้ก็ อละไผ่เนาะพี่น้อเนานสิผ้ามาเก็บืมพี่น้อง <โด S 1> ทั้งนางดวงตาเนี่จะเป็นส้วนบักเคอบ,บักแตงเนาะฮะน,าานี่เนาะพี่น้องปังดเถอะปัดเดี๋ยวดวงตาสิผ้าไปเก็บเนาะพี่น้องก่อนไปครับส้มกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้งดวงตาเด้อเดี๋ยวสิผ้าไปส้มบรรยากาศเนาะพี่น้องแถวนี้ก็จะมีตะพูตะผาเนาะนี่โอ้อันนี้เป็นด่านขะเนาะพี่น้อง มีมีอันนั้นแหนมมีขบด้วยพครเคอยู่แถวว่ะอยู่แถวว่ะมันมันมีมีมัน,มน,บ,มมนบมีแบบว่าอยากยังกับ,บโบแดงนะแต่ว่าอ,อันนี้มีขบเปิดในนี้นี่ยกิน,นสะดวกสบายโบแพกอีกพอนี่เดี๋ยวจิมาดีบีอเมื่ขาหน่อยนี่เมื่อขาในหน่อยไรเบียกได้ไหมแม่มอ,อยู่จะคายของหมดละจะซื้อจะแหลโอ้มีกระเป๋าอีก โอ้ <mm ่ขานหวเคนี actually, ah ่แล้วม no you know anyway> ีดอเดี๋ยวสีไปห้าเด็ดนเพื่อนรบานเนาะนี่แต่สาวเอิเาไปเก็บผักซิ่งซิ่ซิ่งิ่งมันก็ลัอยากไปไปนี่รล้วก็กระจาเอาจีออกไม่าดนหนบอ่เไปสวนนี่แล้วไปกลับบไอ่ไปสวนเพื่อยุคเคดีนี่เพามีหญหอนบอ ชีเดินีเดนหากระลคือัปนปะออก่กันอโเกือเขานะออแต่กปู่เลใช่กระสอบไม่จูนะนะมาเบอหันมาอยู่ในกดดดดเด้ไปอดอแปหนาเบอหันอว่วน่อยกินขา้าถ่า <c ười> ยคลิปนี่เห็ดืกินขขากย่งละ ใชกระสอบคอเนี่ยคอมันได้ยังโอ้กินข้าวมาตรงเงี้ยนบ่ได้ยังกินโอ้เข่ากระปิ้งไก่กระปนมากินข้าวหัวหัวมกันบ่นี่ถือข้าวมากินตะบ่านผุนบ่กหรือว่าถือถือข้าวมาเชอนไพ่เชิญมันบ่หืฮ้ยมอนี่คือเคยเห็นเลยคนบ้านไหนนี่นี่คือเคยเห็น แฉ่บ่โอ้ถือติพเข่าหน่อยของไฟของมันนะพี่น้องมากินเข่าพวมกันอิ่มเดี๋บ่ได้่ยโอ้ถือเข่าแล้วก็มากินร่วมกันนะพี่น้องมาตรงนี้มอนี่ยังบุทันอิ่มยังบุทันอิ่มกินข้าวก็อย่างป่นอย่างฮะ บนปลาโอ้ถือทิ้งเขาของไฟของมันวะนี่ยำเนียงนี่โอ้โอ้นี่น้อพี่น้องกินแล้วก็เอาเขาทงไว้แบบนี้โอ้ตอนยังหน่อยลูกตายเคยกินเขาแบบนี้เด้อแต่ว่าบอนน้เอาเขาใส่กระติ๊ดแหละยิ่งเอากาดใส่ทงยางให้แล้ก็มากินโฮมกันมันจังเสบเนาะแต่ความสุข เต่าเหรอไม่เอียเออมาประมานี้คือพวกาฟอะัวนงตีสุไปยังกระกระกอเ็นกาแฟไม่เห็นมือถีเก็บอกไเด็โก้เด็โอันนี้แม่น้าดียังนี่กองตู้นี่กกองตู้นคืกัน โอ้มทางเขาพี่นาะอย่ามุ่งตดักเฮ้ยเฮ้ยข้ามไปปูแบบกระเทยเข้าชุบะเทยนเนาะงเบิ้ลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ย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 ครแเดียม่เคยกินย่าบเองเนาะกจเองจะเสียอันนี้วเจ้อย่าม่ ยังหรอยังไม่ครบเยเอาไปให้ <c ười> <t> ่สทกจนี่ยนน่อยครับจดก้อนใหญ่เลยนี่อะไรเรอเาไปให้เอารถไทเขาก็ได้สบายเราเดี๋ยวเนี่ยเขาจะวนเลยใส่รถไทนะรถอียังก่อน เราไม่อ uh, ู้ักทิลาสูอีนตไม่ไหวไม่ไหวอยากองเราม่ไหเลยเมไปเก็บ เกษตรกรรมนี่แทนเกษตรกรนี่เหรอป่ากระบอกเพราะไหนขายแต่ว่าปลูกในพื้นที่ปลูกไร่ไร่เนี่ยคลายเพรามันจะไหนขายตลอดทีเนาะอันนั้นส่งออกตลาดเด้ในขามันมาเอาเนาะเดี๋ยวเชียงอีแง่หน่ะเสียงหน้าบ่นดิ โอ้ oh my god oh my god โอ้พี่น้องนี่น้องดอกดอกไม้ดอกตะวันนี่ไปไปเบิ่งดอกไม้แล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกน้ำตกทอดแล้วบันนี้ป๊า oh my god วู้วพึ่งจะเย็นขนาดป๊าพี่น้องสายน้ำน้ำตกนี่เนาะ อืมอ่พี่อนาตาสิดอกเด่นมะอันนี้น้องสายเด้่พี่นนอกดุระเบาโอ้ดอกหม่พี่นนอธรรมา飒ขนาด สงตารเห็นแบบนี้คิดหอดพีสายเนาะมันมักขนาดเลยพี่กาเนี่มักมักเลยภาษาเนี่นี่เนาะหนักโต๊ะพี่น้องโอ้นี่ก็คือข้า,ขาวขเข้าไปเนาะนี่ย่างไปขั้วแบบนี้โอ้ฮักกวัาากกระเพยนี่เนาะสาสด้วพี่เนาะสดว,วัดวนน,นี้สดที่ต้องล้างยางนะพภาษาหนองสาไยางนลำตัง <laughs> นี่นะพี่น้องโอ้มีแต่ดอกไม้แมนมื่อื่นเด้พี่น้องแมนจะเดินทางไปรถเพ่เด้ก็ได้อ่ามาเลาะให้เลาะสวนก่อนเออหน่อบลกเบอร์ปู่พี่น้องเขาปูเบอร์นี่นี่นี่ ของกินมอึดบอยยาว่าาจะซื้อเราพี่น้องปลูกสามารถปลูกกินเองแหละอูห้หยอดมันนี่สูบแสเลยบแดงเอาไปสูบกินสูบพักมึงนี่หมากมันเดินนกเนี่ยนี่ก็จะถิ่มเนาะมามาแก่ๆมันนี่มันเดินนกเห็ดยังแบบไผ่โอ้ไใบเห็ดแน่เราพี่เนาะอืมคงจีพี่น้อง ี่น้องมักเคือหมักเคือพี่น้องนี่หมักเคือเอน,อนาะน,นี่พันปูหมักเคือนี่น้องพี่น้องปูหมักเคือหมักเคือแต่บ้านนี้หนาจะเก็บไปพันหนาจะเก็บไปคลายว่ะดแ๋ยวนาะมันมีแต่ี๋ยวซ้ำนี่นี่น้องพี่เนาะให้พี่ นี่เนาะอู้นี่เนาะพี่เนาะมันเก็บหมากาเฟเองโอ้ปู้สาวอยู่ที่นั่นน่ะนี่เนาะมากะเฟ่เซานี่ได้ประมาณจักโดนี่ยเก็บมือนั้นชิบ้าชิไปด้อ๋อชิบปายโดโดเท่าไรได้เปแร์เซ็นต์ปลายเท่าอีกลัวเนาะสามเซนโหน้อยนึงนะเก็บเงินมาอน่อยคู่นึงคู่เลยรู้สิบแปดพลาดได้เหมือนน่ะนี่พี่น้องคู่นี่ฮะร้อยบาทอยู่ที่ห้าร้อยบาทเนาะ เที yeah. oh, ่ยงใครเที hmm. ่ยงหน้าเพื่อนโอ้อมือแม่เนี่ยเออนี่ยังเอือนสวนเนาะเนี่นะพี่หนอเดียวเสียงหายตะไคร์เป็นผ้าไปเก็บป้าทัวเก็บเอาบพื่อาได้ขูดโอ้บักพริกบักพริกป้าปาอีพออีแม่บักพริกที่หนอไม่เป็นแต่อ่อนส่อนเขาไปผ้าทั่วเนี่ยป้าพี่หนอบักพริกบักพริกพูนพูน เนาะก็บอกพีกแม่นเบิดนี่ป๊าทุกนี่นะเขาเอ,อิ่มากกเกษตรกรอยู่แบบพ่อพีกนอนพี่หนอพุ่นป๊าบักเขือบักเขือบักพีกก็เฮ้อป๊าพี่หนอนมี่เธอโกะบอกพีพเเก,กพเลยนี่นี่แมน่นเบิดนี่บักเคือ Ừ, ปลาเขือโหเนี่ยสิเอาปลาเคือคามากินนี่อืมไพนในมัก์คซิตแบบนี้พี่น้องสำหรับน้องตายนี่คิดว่าน้องตายมากขนาดเลยแต่ว่าเห็ดโบไายแบบนี้มันดินโบมอสมดินมันบงอ่ะนี่เนาะมีแต่ปลาเคือ พี่น้องนี่เดีเก็บเอาอยู่นี่ีบอเก็บเอากไรบนี่โอ้พี่น้องปดปกเห็นไ ม,มีสัญญาณอยูยวะอยู่ไห้มียวะสัญญาอันเออมีสัญญาณเฉย,ญญยไปหันได้หันยุข้าบมกเบอร์หันยุหันก็มีอีกเพื่อนขา <laughs> โอ้ยสารคือผอง <laughs> นี่เนาะนี่เนาะ,ะเก็บออมคือเออเอาไปเนียนตุ่น้บริสิทธิ์ยาว บด้สีดยาได้พี่นอะมันมีการสีดยาเนาะเอาอย่างอ๋อปาดนี่พี่นนองเก็บเอาเก็บเอา,เอ,าอันนี้บริษมาสือได้เพิ่นมาคออไปซ้ายมันีอืมปาดนี่นพี่น้องเริอมปูบวกถั่วอันนี้ นี่นเนาะเดิมพ่นเดิมปูกทั่วอนเลยเดี๋ยว่าเป็นตะลูเป็นด,ดนะลูเดนะส่งออกตลอดปูแบบนี้ก็คือส่งส่งออกตลาด้าพี่น้องมเอีาโมเมนต์ซ้ำ ข้าวนนิบ๊อแล้วเ่าอีเมวย่าขีหูขีตาปากทรายมันสอไปเอามานอนนะกะเซาไปเอามาเบียดมานานหนำกะเซาโอ้พี่เนองป้าเถอีหยังกระปุกจักเดือนนี่ละไปอ้าเอธุรกิจธุรกิจพี่นนอะ นี่บอกได้ว่าประเมินราคาบ่ไไรบ่กะบ่กาตี๊ดได้เทียบบ่ตี๊ดได้บ่มีปัญญาซื่อลยคอยนี่ขัดแตกเศร้าด้านด้านบิวหันสิซื้อไรอยู่เศร้าด่านบิวยังสื้อบ่ไดรเด้พี่นนองดินท่านี่แพงขนาดเพราะว่ามันสามารถเหตุเป็นธุรกิจแต่ก็มันก็เหตุเป็นธุรกิจแต่มันก็จะเลอไปได้ดีนะพี่น้อะมันบ่รุบทึนมิตรพัฒนาไปพัฒนาไปเดือดเนาะ นี NYU, ่เหรอมจักอันนั้นียังนอยอย่างเลยอยู i̇şte. ่ผู้พาย๋ยวสิไปเบิ่งนามตกนี่เก็บบกเขือโอ้บกเขือเนียอีพอมาปลาเขาเฮาไปเบิ่งนามตกนี่ว่าอันนี้ห้ำผ้าตายางบนนี้นี่บ่จะดินเธเด่าไปาเหมนกบนี่นะนี่ดู้ามดเนี่ย ม่พี่นนอะยางไปใช่เขามันหกร้ายกับรถไปกันแหละนี่นาะโอ้มพี่นนอะม่วนใส่ชีวิตแบบนี้ม่วนขนาดเี่ กบักทั oh ่วเนาะบักทั่วอ่นี่นึกหมายเอี่ยโอ้โอ้นี่เนาะอันนี้ยอดบักสเบอร์บักเบอร์ด้พี่เนาะไม่บอกหมากปันหมากปันเนาะ อืมบักเบอร์พี่เนาะบส่งออกส่งออกหัวตางก็เทอะส่ดนนี้นี่พี่เนาะส่งไปไทยเป็นกระส่งเลยนี่เป็นว่าส่งไปไทยแน่จะคล้องเพี่นเนาะ ส่อนเด้ข่อยอยากว่าอยู่ผีเด้พี่น้องบ่เคยกินหมากบ่เคยกินนะข่อยอยากได้หน่อยใช่ไหม,ม,ม, <c ười> มพี่น้องขก็หัวกวนบะ่เคยกินมากเวอรน้องชายนะมากขนาดได้หนอเออเออะหัวเลบพี่น้องโอ้ยนะตกคุ้มโอ้ยสุกเนาะมาวะพี่น้อง สุบยอดมันโอ้ยสุดยอดเลยแหละบาจักสุบยอดบัดบกเบอร์นี่เอาไปเห็ดยังเนี่ยพี่น้องไปสุปบไปด้วยเอาไปยังน้งตานี่มากสุบเลยนี่อือไปไปห้าเบิรงน้ำตกน้ำตกน้ำตกน,นี่น้องชายพามาเบิรงเนาะฮู้มอคาวพามาเบิรงพี่น้องแต่ว่างมื่นได้ละ ้ยังยังค่ะยี่น้าพี่น้องคลิปดีกันย่าเดี๋ยวสิบห้าว่าเาบิ่งคลิปต่อไปคลิปที่สองน้ำนนตกพอกันไม่คลิปหนา่าบ๊ายบาย